Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Goddess of Victory NIKKE นะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว tps ผสม rpg จากค่าย Shift Up ผู้พัฒนาเกม Destiny Child นั่นเองนะครับ และใช้เทคนิค Live ทู ดี เหมือนเกม Destiny Child ด้วยนะ และระบบของเกมนี้นะครับ มีทั้งโหมดตะลุยด่าน แล้วก็สามารถ co-op กันได้ด้วยนะ โดยเล่นพร้อมกันสูงสุดได้ถึง สี่ คนเลยนะครับ และข่าวดีครับ ตอนนี้เกม NIKKE ได้เปิดลงทะเบียนเข้าร่วม closed beta พร้อมเปิดทดสอบบน store ไทยทั้ง iOS และ Android เร็วๆนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะฮะรีบไปลงทะเบียนรอไว้ได้เลยนะครับ ส่วนฉันแล้วก็รอบที่แล้วก็พลาด รอบนี้ฉันว่าไม่น่าพลาดแน่นอนฮะโดยเรื่องราวของเกมนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์หลังวันสิ้นโลก บอกเล่าเรื่องราวของเหล่าแอนดรอยพิฆาตกับมนุษย์ที่ถูกขับไล่ลงสู่โลกใต้ดินนะครับและต่อต้านการบุกของเอเลี่ยน ซึ่งมนุษยชาติที่ถูกขับไล่ลงใต้ดินนั้นนะครับก็ได้สร้างแอนดรอยนิกกี้ขึ้นมา เพื่อที่จะยึดเอาโลกกลับคืนมาให้ได้นะครับแต่ทว่าแอนดรอยพวกนี้นะครับกลับแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะควบคุมได้ ด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับ มนุษย์จึงได้ลบล้างความทรงจำของพวก Android หลังจากการต่อสู้นะฮะ เพราะเกรงว่าพวกมันเนี่ยจะนำข้อมูลการต่อสู้เหล่านั้นไปใช้ประโยชน์นั่นเอง ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับนิกกี้ที่ชื่อลาฟี่สามารถเอาชนะการต่อสู้ได้มากมาย และได้สะสมข้อมูลเอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับ จนถึงขั้นยากต่อการลบล้างข้อมูลนะครับ และหลังจากนี้นะครับผู้เล่นก็จะได้สัมผัสกับเรื่องราวของลาฟี่และเหล่านิกกี้ตัวอื่นๆนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอ gameplay ของเกมนิกกี้กันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเด้งขนาดไหนนะครับ
Humans who have been displaced from their homes were compelled to seek refuge underground. The Ark. Light has faded from humans' last shelter, proving the root of all mankind. Rapture, a mysterious mechanical weapon, annihilated humans cruelly. Civilization has been obliterated, and hope has died. The Earth's owner is no longer humans. One day, the girls awaken from a nightmare of shame and the ambition of revenge. A humanoid weapon was born for the final battle with Rapture. NIKKE, everyone prayed. May these goddesses lead mankind to the victory of returning home. We must defeat them as humans. Otherwise, our victory will be meaningless. That is what Elysion believes.
There is no doubt that Missilis has the most advanced tech in the entire Ark. We will do everything in our power to crush all Raptures, no matter what the cost!
We Tetrannikes are always up for a good show, even on the battlefield. How come? As we bring hope to people.
เป็นยังไงกันบ้างพวกนาย เด้งดีไหมแต่ละนาง เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ฉันอยากจะเล่นมากๆ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยละกันนะพวกนายเผื่อเราจะโชคดีได้เล่นในช่วงทดสอบ closed beta นะครับ ถ้าฉันได้ทดสอบเกมนี้เมื่อไหร่แล้วก็เตรียมมันแน่นอนฮะอ๋อพวกนาย ลิงก์ลงทะเบียนของเกมนี้นะฮะ ฉันได้วางเอาไว้แล้วใต้คลิปนะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปลงทะเบียนเกมนี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ